สามหาแท่พระบาททินนวรตั้งแท่องค์ปฐมองค์บรมชินเอ็นทอนท้ากรัดสรุกรอนเป็นองค์แรกต้นค่าคันอีกครั้งขอนอบน้องกายใจขอมอับพี่ว่า เวลาต่างกันไป